กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้าหนุ่ยครับท่านผู้ชม หลังจากพญานาคครับมาขุด มาขุดตัวเป็นตัวเลขครับ พญานาคสองตัวครับท่านผู้ชมเนาะพญานาคที่น้ำแปดสองตัวก็สองกตีเป็นแปดสอง แปดสอง สองแปดครับ เอฟ ซี เนาะ ขดตัวเป็นเลขศูนย์ครับก็ใส่แปด สองศูนย์น้าหนุ่ยเพิ่นว่าเพิ่นตัดเลนครับก็มีโชคเนาะครับน้าหนุ่ยเนาะ
ครับผม
งวดนี้แห่งเฮียนเลยครับ เอฟ ซี ไปไต่กบครับไปไต่กบหรือไปใส่เบ็ดกบก็ครับ
ทั้งใต้ทั้งใสเลยครับ
โอ้ไปไต่กบทั้งใส่เบ็ดกบครับท่านผู้ชมคืนฝนตกพรำๆเพิ่นว่า ไปไต่กบแล้วผัดผัดผัดเห็นผู้เฒ่าผีผู้เฒ่าได้เนาะ
ครับผีผู้เฒ่าครับ
ผีผู้เฒ่าเจ้าที่ครับมาขอกบครับท่านผู้ชมแต่ขอบ่ขอซื่อๆบอกเลขสามตัวสองตัวน่ะหน่วยนํครับ น่ะหน่วยนั่งทาอยู่นี่แหละครับท่านผู้ชมมาถามกันครับว่าเด็ดๆงวดนี้เด็ดๆงวดนี้เป็นตัวใดครับ ครับสวัสดีครับน้าหน่วยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะน้าหนุ่ย
สวัสดี
ครับ
สวัสดี
ค่
สวัสดี
ค่ะ
ะนาหน่ยค่ะ
ครับ
โอ้จังๆเนาะครับน้าหน่วยเนาะ พญานาคได้เนาะงวดที่ผ่านมาเนาะมาเกี่ยวบอกเป็นตัวเลขครับ
ครับผม
ครับ
พญานาคก็ให้แม่นเหมือนกันครับ
ครับ
ให้แม่น
พญานาคสองตัวครับท่านผู้ชมเนาะเกี่ยวเป็นตัวเลข พญานาคนี่น้ำแปดครับสองตัวกับสองใส่แปดสองครับท่านผู้ชมเนาะ ตัดเลนจังๆเลยครับท่านผู้ชมเนาะน้าหน่วยเพิ่นแปลให้แปดสองศูนย์ครับ ตัดเลนก็ได้แปดสองเนาะครับน้าหน่วยเนาะ
ครับผมตัดเล่นได้
ครับ อืมครับผม อางวดนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภกับน้าหน่วยอีกครับ
ครับผม
เว้าสู่ฟังหน่อยครับรายละเอียดฝันว่าแนวใดครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี่ครับ
ฝันว่า เมื่อสองวันที่แล้ว ฝันว่าไปจับกบครับผม
ไปจับกบ
ไปไปหาปลาเนี่ยนะครับ ไปหาปลาหา
อืม
หากบเลยแหละครับ
หาปลาหากบเนาะ
ครับผม
ครับ
ก็ไป ไป ไปใส่เบ็ด
ครับ
ใส่ ใส่เบ็ดก็ได้กบครับ
โอ้ใส่เบ็ดกบบ่ครับนี่
ครับผม ได้กบ
โอ้ครับ
ได้กบได้ปลาเนี่ยครับ
ครับผม
ก็ ผมไม่ได้ฝันกบอย่างเดียวครับ ฝันเห็นผีครับ
เห็นผีนำ
ผี ครับ สงสัยผีเจ้าที่ครับ คนแก่ครับ
ครับ
คนแก่ มา มายืน มายืนมองอยู่นะครับ
ครับ
สงสัย สงสัยอยากจะได้กบนะครับ
อืม
อยากจะได้กบ
ผีเจ้าที่คนแก่มายืนมองเลย
ครับผม มายืนมอง
ครับ
ผมก็เอ๊ะ ทำไม ผู้ใหญ่มายืนมองนะครับ
ครับ
ก็เลยถาม ผู้ใหญ่มายืนมองทำไมครับ
ครับ
แกก็บอก โอ้ อยากกินกบนะ
โอ้
ครับ อยากกิน อยากกินกบ แบ่งกบให้หน่อย
ครับ
ครับ ก็เลย โอ้ เดี๋ยวผม เดี๋ยวได้หลายตัวเดี๋ยวไปแบ่งให้หรอก
ครับ
แบ่งให้ไปทำอาหารกิน
ครับ
ก็คุยเล่นกับผู้ใหญ่ไปครับ
ครับได้แบ่งให้ไหมล่ะครับ
ก็แบ่งไป สองสาม ตัวครับผม
โอ้สองสามตัว
ครับ แบ่งไป
สองตัวหรือสามตัวครับ
สาม ตัว
สามตัวเนาะอืมประกบให้สามตัว
<chuckles> ครับผม ก็กบให้
ครับ
ก็นี่ก็คุยกันไปคุยกันมาก็ อ้าว ผู้ใหญ่ไม่มีอะไรจะให้นะครับ
ครับ
แกก็จะมาบอกเลขให้ครับผม
โอ้บอกเลข
บอกเลขให้
โอ้บอกเลขสองตัวหรือสามตัวล่ะครับ
ทั้ง สอง ตัวทั้ง สาม ตัวครับ
อืม
บอกเลขให้ งวดนี้ไปแทงเด้อนะครับ
ครับ คนแก่นี่มีไฟแตกแสงออกมาบ่บนผีอันเป้าบ่ล่ะครับมาขอกินกบนะ
ผมไม่ครับ ก็เป็นแบบคนแก่แบบธรรมดาเนี่ยนะครับ
บ่โอ้ครับ
ครับ แต่ก็ไม่เคย ไม่เคยเห็นหน้านะครับ
อ๋อครับครับ
ไม่เคยเห็นหน้า
ครับ
มายืนมองอยู่ <chuckles> ครับ
อืม
ครับ นั่นแหละครับ ก็เลยขอหวยแก แกก็เลยบอกหวยให้ครับผม
ครับ
บอกหวยให้ สาม ตัวก็ หกห้าศูนย์ ครับผม
หกห้าศูนย์
ครับผม
อืมครับผม
สอง ตัวก็ไปแทงเอา เอา เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
ครับผม
ครับกบก็เก้าให้สามตัวก็เก้าสามเนาะ
ก็เลย ครับผม
<laughs> คันถาเปเอากับกบเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ
อืม
นี่ล่ะ
ได้กบ ได้กบหลายตัวอยู่ครับ
โอ้ได้กบหลายตัวอยู่เนาะ
ครับ ก็เลยแบ่งให้คุณ สงสัยจะเป็นพวกผีเจ้าที่อย่างเงี้ยครับ คนคนแก่ผมหงอกเลยครับ
อืมครับผม ครับ
คนแก่ผมหงอก
ผม กุญแจผมหงอกโอ้ครับผม
ครับ สงสัยแกอยากกินกบอะ
พญานาคที่บอกเลขแม่นมาหาบ่ครับ
พญานาคก็ยังไม่ทันมาเท่าไรครับ
ครับไม่ฝันเกี่ยวเนาะ
ยัง ยังไม่ได้ฝันเลย
ผีแม่ตานีล่ะครับความเคลื่อนไหว
ผีเพชรนี้ก็ยังไม่ได้ไป ยังไม่ได้ไปขออีกครับผม
ยังไม่ได้ไปขอเนาะ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่างๆจะ จะไปขอใหม่อยู่ครับ
โอ้ครับครับครับได้ครับผม
ไป
ได้ครับ
บอกแกจุดธูปไหว้แกนะ
อืม ครับ
เผื่อแกจะให้เลขอีกครับ
ผีแม่ตานีให้โชคสองงวดซ้อนเนาะ
ครับ
งวดที่สามนี่โอ้ยไม่ได้เลย
ครับ
แล้วก็พญานาคสองตัวมาขดเป็นตัวเลขให้
ครับ
อันนี้ได้มีโชคนิดหน่อย
ครับ
ทีนี้ผีเจ้าที่ผู้เฒ่าอยากกินกบ
อยากกินกบครับ
โอ้ครับครับครับ
แต่บอกขอกบหน่อย ขอกบหน่อย
อืมพูดออกมาเลย
ใช่ อยากกิน อยากกินกบนะครับ
ครับผมเอา
ก็เลย
ครับ
เลยแบ่งให้ไป
สามตัว
<chuckles> ครับ ก็เลยขอเลข ขอเลขจากแก
อืมก็ให้เลยเนาะ
ขอเลขจากแก แกก็บอก อ้าว เอาไปแทง
ครับผม
งวดนี้ครับ เดี๋ยวถ้าเกิดถูก
อืม
ถูกหวย เดี๋ยวจะไป ไปไหว้อยู่ครับ
ครับ
ถูกหวยจะไป
ไปไหว้ไปไหว้ที่ไหนล่ะรู้จักไหมล่ะที่ฝันเกี่ยวนั่นน่ะ
ไหว้อยู่ไป อ๋อก็ไปในป่าเนี่ยครับ
ในป่าแถวบ้านนี่บ่
ครับผม ข้างป่า
อืม ฝันนี่เห็นอยู่ข้างป่าแถวบ้าน
ครับผม
โอ้ครับครับเอาก็ขอให้มีโชคใหญ่กับน้าหนุ่ยของเฮาเนาะครับเนาะเอฟซี
ข้างป่า ครับ
ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่กับน้าหนุ่ยลองเบิ่งครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ครับก็เป็นผู้ที่ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งล่ะครับขาดบ่ได้ที่จะมาติดตามไปฝาก เอฟ ซี ครับกับขอบพระคุณครับน้าหนุ่ยที่ให้ตัวเลขเด็ดๆ เอฟซีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะนะ
ครับผมท่านผู้ชมนี่นะครับตัวเลขของนาหน่ยเนาะครับท่านผู้ชม ผีผู้เฒ่าเจ้าที่ล่ะครับยืนอยู่ข้างโพนว่าซั่นครับ บอกเลขสามตัวครับหกห้าศูนย์หกห้าศูนย์ครับแล้วก็เลขสองตัวนี่เจ็ดสี่เจ็ดสี่ครับคันถาแปลเอาน้ำกบกบกับน้ำเก้าครับท่านผู้ชมกบสามตัวก็ใส่เก้าสามเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ งวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับขอให้มีโชคใหญ่กับนาหน่ยครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมมาทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าหันเพิ่งไปใส่ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมมาทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ